พาหลวงพี่เขามาเปิดหูเปิดตาหน่อยนี่ จะได้มาถึงนครนายก นี่วัดเขาชะโงก เคยมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็ ยังอยากจะมาอีก โก นี่พาโกมา เป็น creator หน่อย ถ่ายไปไหมนี่จะสอน จับกล้องอย่างนี้แป๊บหนึ่ง นี่อันนี้กดถ่าย อันแหละ พาพี่โค้ชมาเดินถ่ายบรรยากาศ ที่วัดเขาชะโงก นี่คือทางเดินขึ้นนะครับ นี่ สวยมากคุณโยม ใครที่ยังไม่เคยมานี่ลองมาเที่ยวชมกันได้ ตอนนี้อยู่กับพี่โก้นะครับนี่ เราจะพา เดินไปเที่ยว ข้างบน รอยพระพุทธบาท จำลองพี่ก็บอกว่ามีสองรอยของพี่เคยมาครั้งหนึ่งแล้ว นี่เจอโยมก็อีกแล้วนี่ จิตอาสาคุณโยมคนนี้ สาธุโยม
ครับครับนมัสการครับ
ครับ ครับเจอกันรอบสองโยม
ครับครับ
สาธุสาธุสาธุ ถอนเท้าตรงนี้เดี๋ยวโยมก็ถูอยู่
ครับสะสมบอลก็ได้ขอลืมทำไม่เป็นไร
ครับ นี่โยมก็เป็นจิตอาสานี่มาสองครั้งเขาก็มาถูทำความสะอาดอย่างเงี้ยสองครั้ง นะครับ นี่ คราวก่อนไม่ได้เอากล้องมานี่วันนี้เอากล้องมาพร้อม
อ๋อ ครับครับ
หาพี่โก้เข้าไปนู่นรอยดูรอยพุทธบาทนะเข้าไปดูดิ เข้าไปกราบดู นู่นเข้าไปดู นี่พาพี่โก้มาเปิดหูเปิดตาหน่อย
เออ
นี่ครับนี่เป็นบรรยากาศ ที่วัดเขาชะโงกอันนี้สมัยก่อนก็เป็นอันซีนของนครนายกเหมือนกันนะ ปกติจะพาชมบรรยากาศที่วัดเลกธรรมกิจอุโบสถปกโพวันนี้พามาไกลหน่อย นะ นี่ส่วนนี่ มุมนี้จะเป็นมุมข้างล่างคุณโยม มุมข้างล่างก็สวย นี่ใครที่ยังไม่เคยมานี่แนะนำมา ที่วัดเขาชะโงกเลยนะคุณโยมโหบรรยากาศสวยมากเป็นเขา ส่วนวัดที่หลวงพี่อยู่เนี่ยจะเป็น แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นบรรยากาศป่า เป็นโบสถ์ปกโพส่วนตรงนี้จะเป็นธรรมชาติ สวยทุกมุมเลยนะ ไปเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวขาลงเดี๋ยวถ่ายให้หลวงพี่ ทางด้านเนี้ย เนี่ย นักท่องเที่ยวเขาจะมาเรียงหินกันมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นประเพณีอะไรก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยเรียงหินเนี่ยเขาจะมาเรียงหินกัน นี่เขาจะมาเรียงหินกันทางด้านนี้ เนี่ยเอาหินมาวางกอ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 ง นะครับ สวยมากเลยคุณโยม นะครับ เราเดินกันต่อนี่จะพาเดินขึ้นไปข้างบน พาพี่โก้เดินขึ้นไปเล่นข้างบนหน่อย นี่บรรยากาศชายเขา ขึ้นข้างบน ค่อยๆเดินนะโก้ นี่ ออกกำลังกายหน่อยช่วงนี้เป็นไข้ ยืดเส้นยืดสายหน่อย นี่ ครับ นี่ที่เขาชะโงกโก้เดินไหวไหมนี่ขึ้นทางนี้ นี่เขาก่อนผมมาขึ้นทางนี้แหละ นี่พาพี่โค้มาออกกำลังกาย นู่นเห็นไหมโก้นู่นทางนู้น มีถ้ำอยู่นู้น แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมน้ำตกด้วยนะตอนขาลงนะคุณโยม โหน้ำมันท่วมว่ะ นี่พาพี่โกะมา ลำบากหน่อยค่อยๆเดินนะครับ เดี๋ยวจะเป็นสมณะพากิ้ง นี่เป็นบรรยากาศ ที่
เดี๋ยวอ่านก็อะไรวะ
บรรยากาศ วัดเขาชะโงก นี่สวยงาม งั้นเดี๋ยวหลวงพี่ไปตรงน้ำตกก่อนโยม ไปเดินตรงนี้โกะ ไปเดินลงไปเลยเดินนำลงไปดิ ไม่ถ่ายวิดีโอค่อยๆเดินนะอย่าสไลด์อ่ะ จะลื่นหน่อยเกาะดีๆ นะครับ นี่เป็นทางเดินลงนี่ บรรยากาศ ที่วัดเขาชะโงก อะไรเดินลงไปเลย ต้องค่อยๆเดินคุณโยมต้องใช้ความระมัดระวังหน่อย กลัวลื่นกลัวลื่นช่วงนี้หน้าฝน ดูดิพี่โกะเดินหนีเดินพิ้วไปเลยหนูเดินหนีไปแล้ว พิ้วเลย เนี่ย ที่น้ำตกเขาชะโงก นะครับ สวยก็เลยพามาเดินรีวิวในป่าหน่อย จะพาไปดูน้ำตกด้านหลัง ของพี่เนี่ยเป็นลำธารจะพาเดินไปเรื่อยๆ ว่าไปถึงตรงไหนกัน ไม่เคยมาก็เลยอยากจะลองมาดูหน่อย อ๋อ มีทางเดินไปเรื่อยๆนะ เป็นทางไปน้ำตก อันนี้เป็นมุมลับ สมณะพาเที่ยว พามาดูน้ำตกหน่อย อ๋อขึ้นไปอย่างนี้ น้ำตกแต่ต้องเดินขึ้นไป พอดีมันเป็นป่าแล้ว พอดี เป็นพระไม่สะดวกที่จะเดินขึ้นไปนะคุณโยม จะพา ขึ้นไปอย่างนี้ น้ำตก อ้าวแล้วฝนตกแล้วด้วยครับ สงสัยสมณะพาเที่ยวต้อง พาหนีแล้วฟ้าพี่โกะ ทางด้านนี้เป็น ลำธาร นะครับคุณโยม ลำธาร บอกทางนี้เป็นน้ำตก ฮะ น้ำตก เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปทางนู้นนะ อันนี้เป็นทางลง พอดีฝนตกแล้วก็ คงพาดูลำธารได้แค่แป๊บเดียวนะ ฝนลงเม็ดแรกคุณโยม นี่ลำธารที่ทางไปน้ำตก ที่วัดเขาชะโงก จะมีน้ำเฉพาะช่วงในพรรษาอย่างเดียวนะคุณโยมช่วงหน้าฝนเนี่ยแหละ ถ้าจะเป็น หน้าธรรมดาก็จะไม่มีน้ำแบบนี้ สวยงาม ด้านหลังที่ ตก เนี่ย
อันนี้ถ่ายลงใช่ไหม
ทางลงอันนี้ทางที่จะไป ถ้ำฟ้าฉายเมื่อกี้นี้ที่เราเดินไป อันนี้เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับส่วนทางด้านหนึ่งก็จะเป็นทางลำธาร สวยนะคุณโยมนี่บรรยากาศ อยู่วัดป่าแบบนี้อยู่แล้วมีความสุขนะได้ยินเสียงลำธารเสียงนู่นเสียงนี่ แล้วจุดทางด้านนี้ก็คือเป็นทางด้านฤาษีคุณโยม นี่ฤาษี คือก่อนที่เราจะไปถ้ำฟ้าฉายเนี่ยจริงๆเราต้องมาแวะทางด้านนี้ก่อน ทางนี้จะเป็นฤาษี จะพาขึ้นไปดูฤาษีแล้วก็มีบรรยากาศข้างบนเนี่ยโอ้โหสวยมากเลยนะวิวสวยบรรยากาศแต่เดินมาช่วงนี้ระวังลื่นนะคุณโยมเนี่ยพูดปุ๊บหลวงพี่ลื่นปั๊บแล้วทีนี้ ก็ควรเดินจิกเท้าหน่อยเพราะว่า มันลื่นมาก นะครับ นี่เป็นจุด ไหว้ฤาษีแล้วก็ชมวิว ส่วนข้างล่างนั้นคือโบสถ์เขาเห็นไหมครับโบสถ์ เขาก็สวยนะอันนี้เป็นจุดชมวิว อันนี้เขาเรียกอะไรฤาษีตาไฟเนี่ยคุณโยม ข้างหลังหลวงพี่นี่คือฤาษีตาไฟ ส่วนข้างล่าง ไม่รู้คุณโยมเห็นไหมนะคือโบสถ์ เขาก็สวยนะ ครับนี่เป็นได้บรรยากาศเลย พาหลวงพี่โกะมา ชมบรรยากาศหน่อยเที่ยวโบสถ์ เฮ้ยโบสถ์ครับเราต้องลงไปทางไหนอะ แล้วก็จะเห็นทัศนียภาพโดยรอบเลยด้านนู้น ไอพี่โก้ถ่ายรูปก่อนพาเขามาเปิดหูเปิดตาหน่อย นี่ครับ นี่เป็นบรรยากาศ ด้านล่างเขา ชะโงก นี่ ที่เขาชะโงก